ครูแหลมถึงแล้วนะครับ มาถึงปุ๊บ ไอตัวเล็กนี่ตื่นเต้นสุด เย้ เตรียมโม้เลย เข้าห้องน้ำกันยังเนี่ยลูก ตื่นเต้นกันใหญ่ ขอเข้าไปถ่ายภาพ เอาเลยแปมเสียเวลา เด็กๆแล้วศิลปะแหลมคม ศิลปะแหลมคม <laughs> พี่เขาเย่ด้วยเห็นเปล่า ดูกล้องครูแปมด้วย
และกุ้งมังกรค่ะรวมทั้งเพลิดเพลินไปกับกิจกรรมและโชว์สุดพิเศษมาร่วมพบกับความสนุกและความตื่นเต้นในแคมเปญมหัศจรรย์เพื่อนรักภาพใหญ่จากใต้ทะเลลึกหรือ Pulse นะคะได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสอง
นะคะพวกเราต้องจับกันเป็นกลุ่มแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเห็นใครหลงนะคะหาพี่พนักงานที่ใส่เสื้อแบบนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าเรามากับกลุ่มอะไรนะคะเดี๋ยวพี่เขาจะพามาส่งกับกลุ่มนะคะ ถ้าเกิดหลงอย่าไปหาคนอื่นนะลูกนะเข้าใจไหมคะ นะคะ ถ้าเกิดหลงหาใครลูก หาพี่พนักงานนะคะสองชั้นสยามพารากอนเลย นะคะทางค่อนข้างจะไกลนิดหนึ่ง นะคะเดี๋ยวเรามาดูตู้แรกกันเลยดีกว่านะคะว่ามันคือตู้อะไรนะคะ อ่ะเดินมาเลยลูก โลนะคะแปลกประหลาดมากเลยไม่เหมือนปลาชนิดอื่นเลยที่เขาจะมีครีบมีเกล็ดในการว่ายน้ำนะคะถือว่าเป็นสัตว์กางแขนกางขานะคะจะใหญ่เท่ารถกระบะหนึ่งคันเลย ใหญ่ไหมคะ อ่าใหญ่มากเลยเนาะเขากางแขนกางขานะคะ ตัวเรือแบบหนึ่งคันนะคะน้ำหนักประมาณสามร้อยกิโลกรัม อ่าหนูเคยไปสิงคโปร์เคยไปอควาเรียมที่สิงคโปร์ไหมลูก เคยไปเที่ยวอควาเรียมสิงคโปร์ใช่ไหมสวยไหมลูก ที่นี่กับสิงคโปร์ไหนสวยกว่ากัน อ่าเก่งมากเลยนะ พี่เพชรบอกว่าสิงคโปร์
อ่าน้องจีนจะถามอะไรลูกน้องจีนจะถามอะไร
อะไรนะคะ ใช่พี่เกดจะพามาดูโชว์ตรงนี้แต่เราลงไปเรามาดูปลาที่ลักษณะคล้ายๆไม่คล้ายลูกเป็นกระทง
พี่เกดค่ะนี่มีพิษอันดับหนึ่ง
ไม่ใช่ค่ะตัวนี้ยังไม่มีพิษลูกอันนี้นะคะเป็นปลาที่อยู่ในภาวะเป็น ในน้ำสวยนะคะแล้วนอกน้ำนะคะจะเป็นม้าน้ำหมดเลยม้าน้ำจะเด็ก
นี่คือปลาใบมีดโกนครับ
เพศผู้หรือเพศเมียเป็นตัวอุ้มท้อง นะคะเมื่อเพศผู้ตัวอุ้มท้องเขาจะมีเนื้อเยื่อ ออกมานะคะที่ออกมาคล้ายๆลูกหน้าท้องเหมือนจิ้งจกเลยเพศเมียเขาจะเอาไข่ค่ะไว้กับเพศผู้ นะคะ โอเคแต่ทีนี้พี่เก๋ให้เด็ก เนาะปลาใบมีดโกนเห็นไหมลักษณะเขาว่ายทิ่มหัวลง เหมือนใบมีดโกนไหมลูก
แฟมมันท้องนี่ไง
ใช่มีดโกนหนวดเลย
ท้องป่องเลยอ่ะ
อ่าใช่ ใช่
ตัวที่ท้องนี่คือตัวผู้ใช่ไหมเนี่ย
เด็กๆมันท้องลูกแล้วนี่ไง
ปลาจระเข้
ตัวผู้มันอุ้มท้องอยู่
นะคะ
เห็นไหม
มีร่างกายเปลี่ยนเป็นสีตัวเองเป็นสีเขียวสดแล้วยิ่งมีหัวหนกหนกยิ่งหัวหนกยิ่งสวยลูก
ตัวผู้
เนาะ ใช่หัวหนกยิ่งสวยนะคะส่วนตู้ต่อไปพี่เกดจะพาไปดูปลาสับปะรด ตรงอ่าตรงเปลือกของเขาลูกตรงปีกของเขามีความแข็งแรงมากเลยนะคะเพื่อใช้ในการป้องกันศัตรูนั่นเอง นะคะ
ดูใบไม้ดิใบไม้จริงด้วยดูดิปลากัดด้วยเห็นปะปลากัดด้วย
ใช่
อืมสับปะรดสับปะรด
อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะเด็กๆอะไรไม่รู้อ่ะห้าแฉกอ่ะ เนาะเดี๋ยวพี่พาไปดูกันแล้วเราจะไปดูเพนกวินแล้วเราจะไปชมโชว์กันเนาะ ไม่ใช่งูลูก
โอ
อ่ะเด็กๆเดินลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ
้ เยียบเลย
เรียบเลยตรงนี้เป็นตระกูลปลาหมอกระดูกจริงไหมลูก หนูอยากเจอกระดูกจริงไหมลูก อ่ะอยากเจอกระดูกจริงนะจับเพื่อนคนหนึ่งโยนลงไปในนั้นลูกจะมีกระดูกอยู่ นะ เด็กๆเห็นตู้ปลาแบบนี้เด็กจะโยนลงไปน้ำได้ไหมลูก ใช่นะ
ไปได้แล้ว
เขาอันตรายนะลูกนะ เด็กสังเกตตัวนี้นะ ตัวเอสนะคะไม่ทำร้ายเราและเขาก็จะไป นะคะแต่ถ้าเกิดเราไปทำท่าลักษณะกลัวใส่เขากลัวแล้วเราลนลานเราวิ่งหนีเขาจะวิ่งไล่เรา นะคะเหมือนสุนัขเลย นะคะสังเกตว่าเขาทำส่วนหัวส่วนหางเป็นรูปตัว เอส นะคะ หนูน้ำขนาดใหญ่มากเลยนะคะตัวนี้เป็นสัตว์ที่ทานอะไรเป็นอาหารลูกเด็กๆ อ่ะเด็กๆบอกว่าเขาทานปลาทำไมเขาลงไม่มาไม่ลงมากินปลาในนี้ล่ะ
เขาไม่ถึงเวลาว่ายลงไป
เออ ยังยังไม่อยากกิน
เขาไม่มีอารมณ์ว่าย
ยังไม่มีอารมณ์ว่ายเนาะอ่ะตัวนี้นะคะเป็นหนูน้ำมังสวิรัติ มังสวิรัติต้องกินอะไรเป็นอาหารลูก มังสวิรัติกินพืชเป็นอาหารสีแดงๆจริงๆแล้วไม่ใช่เกล็ดของเขานะคะเป็นเส้นเลือดของเขา อ่าเป็นเส้นเลือดของเขาอะค่ะสีแดงๆ ปลาช่อนอเมซอนค่ะเป็นปลาน้ำจืดที่ใหญ่เป็นอันดับที่ สองของโลกและปลาน้ำจืดที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกทราบไหมเอ่ยปลาอะไร
ปลาบึก
อ่าใช่แล้วค่ะนี่เลย นะคะขนาดจริงของเขาอยู่นี่เพนกวินจักรพรรดินะคะส่วนสูงเท่ากับเด็กป หนึ่งเลย นะคะส่วนสูงสูงมากเลยเขาเด็กขนาดเขาเด็กป หนึ่งแต่ว่านะคะในตู้ของเราเป็นเพนกวินสายพันธุ์ขนาดกลางเพราะว่าช่วยในการพรางตัวนั่นเอง นะคะช่วยในการพรางตัวถ้าเกิดผู้ล่ามองจากใต้น้ำมองขึ้นมานะคะท้องของเขามีสีขาว ก็จะกลมกลืนไปกับน้ำทะเล ใช่ไหมกลมกลืนกับน้ำทะเลถ้าศัตรูจากด้าน เนาะจะช่วยในการพรางตัวนั่นเองนะคะนกเพนกวินนะคะนกเพนกวินนะคะมีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะอันเด็กลองสังเกตที่แขนของเขานะลูกนะจะมีสาย wristband ติดอยู่อันนั้นนะคะเราเรียก name tag หรือ color
ทารันทูล่านะครับผม มีกล้ามทั้งหมด แปดพันหกร้อยสี่สิบสี่ มัด มัดข้างขวามีมัดกล้ามทั้งหมด หกพัน ผมกำลังดูอยู่ว่าเขามาจากโรงเรียนไหนครับ นี่มาจากโรงเรียนอะไรครับเนี่ย โอ้โห ไม่รู้เรื่องเลย ศิลปะแหลมทอง ชื่อเหมือนร้านอาหารทะเล อ๋อศิลปะแหลมคมจังหวัดอะไรครับ มาลองมาลอง
เอาเข้าไปแล้วไป
ไปเดี๋ยวเชิญชมคนต่อไปเลยครับ
นักแสดงคนต่อไป ลำดับต่อไปขอเชิญพบกับแมงดาทะเล
ผมชื่อแมงดาทะเล อาเฮและแข็งแรงออกกำลังกายท่าพลิกแรงด้วยการกระโดดเชือกไม่เชื่อก็คอยดูนะ ผมกระโดดเชือกเป็นประจำทุกวันเพื่อสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง
และบัดนี้คือการโชว์จากแมงดาทะเล เอาของจริงมา เฮ้ย อายเขาเอาไง ขอเสียงปรบมือหน่อย ดีมากอ้าวดีมากนะครับ
เพราะฉันเล่นฮูลาฮูปมาก่อนมนุษย์ซะอีกช่วยขจัดไขมันส่วนเกินให้เข้ารูปด้วยฮูลาฮูป ทำให้เราสวยกว่าใคร เห็นไหมล่ะ
และในบัดนี้คือการโชว์จากกุ้งล็อบสเตอร์เอ้าหมุนฮูลาฮูปโชว์หน่อย พอแล้วครับขอเสียงปรบมือหน่อย เป็นถัดไป เชิญชมการแสดงมายากล ผู้ชายยืดมือ ไปอ่ะ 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 โอ้ยทำไงดีเนี่ยผู้เสฉวนโชว์สุดท้าย หัวหน้า โอ้ย หัวแสลงเลย
คือว่าเมื่อกี้คุณครูเสฉวนโทรมาค่ะ
เขาว่าไง
เขาบอกว่าเขายังหากระดองไม่เจอค่ะ แต่ว่าเขาใช้ขวด
เออใส่มาเลย ว้าย มลภาวะ เออ น่าจะให้น้องแก้นะ
หัวหน้าคะก็เพราะว่าชายหาดของเราน่ะมีขยะมูลฝอยอยู่เต็มไปหมดทำให้คุณปูเสฉวนน่ะต้องออกไปหากระดองใหม่ที่ทิศตะวันออกนู่น นะคะ
ไว้ใจเลยเนี่ยกลับมาไม่ทัน
กลับมาไม่ทันค่ะ
เอาทำไง
คุณปูเสฉวนเลยขอร้องให้คุณปูแมงมุมมาร้องเพลงแทนแล้วค่ะ
ดีมากเอาพวกเราเก็บของเก็บของเปิดการแสดงสุดท้ายสักที ขอโทษที่ยังไม่รอนะครับต่อไปการแสดง
เอาผมยาวมากมายจากซ้ายไปขวายาวสามเมตรเพราะผมยาวอย่างนี้ดูผมเองก็ล้อหล่อเพื่อนฝูงคอยมาเคล้ากลอเรียกผมว่าหูเท่ เขาเดินทางมาไกลจากดินแดนแปซิฟิกเขาเดินทางมาไกลเพราะอยู่ที่ยาวร้อยปีที่เขาดูตัวใหญ่เขาอบอุ่นใจดีมีเพื่อนฝูงทุกที่ที่แอศิลา
Reef นะครับผมก็คือว่าเป็นแนวปะการังนั่นเองนะฮะ นะครับ อันนี้เราเกิดปะการังข้างหลังพี่โบ๊ทนะครับแล้วก็ข้างล่างแท้นี่นะครับอยากจะสอบถามนะครับพี่โบ๊ทว่าเราเรานำมาจากไหนบ้างนะครับผมสีสวยอย่างนี้เลยทีเดียวนะฮะ
ครับสำหรับปะการังนะครับผมเราไม่ได้ไปเก็บรวบรวมมาจากทะเลนะครับ มาใช้ในการตกแต่งโรงงานเนี่ยก็เหมือนเป็นการทำลาย
พี่ก็พูด พี่ก็พูดจากนี่จริงๆลูก
ที่อยู่ของสัตว์ทะเลนะครับผมไปเอาปะการังออกมาจาก
หนูเห็นสายไม้ไหมล่ะ
บ้านของเขานะครับแล้วก็เป็นการทำผิดกฎหมายด้วยนะครับเพราะว่าปะการังเนี่ยเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับผมไม่ว่าเป็นเศษซากเนี่ยก็ไม่สามารถมีไว้ในครอบครองได้นะครับ
นะครับก็นะฮะประเทศไทยนะครับคุ้มครองเจ้าสัตว์ชนิดนี้ไว้นะครับผม นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องใช้ของปลอมแบบนี้นะครับผม Again, you can see a lot of colorful coral in this tank, everyone, but all you see here, this is not the real coral. All this is a fake coral made from fiber and uh, resin. Yes, because in Thailand, coral is protected species. It's illegal to have them. It is illegal to have real coral in the tank, and we gotta have permission to have them. ครับเพราะว่านะฮะก็เริ่มถูกทำลายไปนะครับรอบๆประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เลยกฎหมายก็เลยคุ้มครองไว้นั่นเองครับนะฮะมาถึงเรื่องปลานะครับผมพี่โบ๊ทฮะมีนะครับตอนนี้สังเกตได้เลยครับสำหรับปลาฝูงเล็กๆนะฮะที่อยู่ข้างๆพี่โบ๊ทนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะเป็นปลาชนิดไหนกันครับผม
ครับตัวปลาตัวสีเหลืองๆนี้นะครับผมก็เป็นปลากระพงเหลืองแถบฟ้านะครับเป็นปลาในกลุ่มปลากระพงนะครับผมเพียงแต่ว่าเจ้าปลากระพงตัวนี้เนี่ยเป็นปลากระพงขนาดเล็กนะครับไม่เหมือนปลากระพงขาวหรือว่ากระพงแดงที่เราบริโภคกันนะครับเจ้าตัวนี้เป็นปลาสวยงามมากกว่านั่นเองครับ
นะครับผมก็เป็นปลากระพงชนิดหนึ่งนะฮะก็เขาจะอยู่เป็นกลุ่มแบบนี้นะครับผมนะฮะเพื่อที่จะได้ดูแลซึ่งกันและกันได้ง่ายนะครับแล้วก็หาอาหารได้ง่ายขึ้นแล้วก็นะครับปกป้องพวกเขาจากผู้ล่าได้ด้วยนะครับ Again, I'm just talking about a, a group of small fish near Mister Boat right now on your right hand side. As we call a blue line snapper. And you can see they can stay, they stay in a big group together like this because it's very easy to find the food, to take care of each other, and to mating. นะครับผมปลากระพงเหลืองแถบฟ้านะฮะมีอีกตัวนึงครับพี่โบ๊ทสำหรับเจ้าตัวสีขาวๆนะครับข้างหลังครีบเป็นสีเหลืองและมีหางเป็นเหมือนตะขอนะครับผมตัวนั้นเรียกว่าปลาอะไรครับ
ครับเป็นปลาที่มีชื่อว่าปลาครีบน้ำเป็นน้ำตาลนะครับผมเพียงแต่ว่าถ้าเกิดดูในเวลานี้เนี่ยสีของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นสีน้ำตาลเหมือนกับชื่อที่ผมบอกไปนะครับเพราะว่าเจ้าปลาตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เขาตกใจนะครับหรือว่าเวลาที่ตื่นเต้นเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มได้นั่นเองครับผม
นะครับผมนะฮะปลาตัวนี้ก็เปลี่ยนสีได้นะมีหลายชนิดครับที่เปลี่ยนสีได้เมื่อเวลาต้องการจะสื่อสารให้เพื่อนเขารู้ว่ามีอันตรายนะครับผมอีกอย่างนะฮะถ้าเกิดดูน้องๆดูหางนะครับผมทุกท่านดูหางนะฮะหางจะมีลักษณะค่อนข้างเหมือนกับใบมีดนะครับผมนะไว้ป้องกันตัวนะฮะ Again, just talking about นี่นะฮะเมื่อกี้น้องๆอาจจะยังไม่เห็นปลาไหลมอเร่นะครับผมตอนนี้ว่ายว่ายออกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับ
เอาเด็กหันมาลูก
อ่ะเด็กๆหันมาฝั่งนี้ค่ะถ่ายรูปหน่อยเร็วอ่ะหันหน้ามาพร้อมกันฝั่งนี้หน่อย
มีการถ่ายรูปถ่ายรูปหมูนะครับ
อ่ะแถวหน้าสุดนั่งลงแถวหน้าสุดนั่งลงอ่ะแถวหลังหันหน้ามาก่อนเร็วถ่ายรูปกันก่อนเร็วอ่ะแถวหลังหันหน้ามามองตรงก่อน
ถ่ายรูปหมูนะครับ
พวกโดนแสง
เร็ว
พวกโดนแสง
หนึ่งสองสามยิ้มหวาน
ศิลปะแหลมคม
อ่ะหนึ่งสองสาม
ศิลปะแหลมคม อ่ะไปขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อะไร
ไม่มีเปลือกไข่เป็นยังไงลูกเปลือกไข่
นางเก้าหลงไปทางนู้นสองคน
ไม่ใช่
ไอ้เจ้าแคทอะไอ้คุณนายที่ถือกระเป๋าอ่ะ
อยู่กวนเนี่ยเหรอ
คุณนายที่ถือกระเป๋าที่
เพราะว่าปลาดาวไม่มีในโลกนะคะเราต้องเรียกเขาว่าดาวทะเล นะคะถ้าเกิดไปโรงเรียนแล้วถามว่า อันนี้อะไรของปลาดาวบอกเลยว่าไม่ใช่ครับ ไม่ไม่ใช่ปลา ที่พี่โอเตอร์บอกว่ามันคือดาว
นะคะแบบดูด้วยกันอ่ะทีนี้นะคะเราจะดูเพศยังไงนะคะของฉลามนะคะเราต้องดูใต้ท้องฉลามนะลูกนะถ้าฉลามนะคะมีติ่งเนื้อสองติ่ง แบบนี้นะคะอยู่ด้านล่างนะคะจะเป็นเพศผู้ นะคะถ้าไม่มีเป็นเพศเมียเพศผู้เอ่อฉลามกับกระเบนเป็นเพศเหมือนกันนะคะด้านบนมีเรือสามารถโบกมือ bye bye ได้ด้วยนะ นะคะปลาจะเล็กลงหรือว่าใหญ่ขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเรามองเรือด้านบนนะคะปลาจะขนาดตัวปกติเลยนะคะเท่าขนาดจริงเลยนะคะส่วนนี้ปลาปลาตัวเล็กนะคะคล้ายๆปลาทูเลยนะคะตัวนี้นะคะเราเรียกว่าปลากระบงตาโต นะคะปลากระบงตาโตค่อนข้างจะดุร้ายนะคะถ้าเกิดเด็กจะมือลงมาในน้ำนะคะเขาสามารถกัดมีคำถามอะไรไม่รู้เกี่ยวกับปลาฉลาม มีไหมคะ มีไหมลูก หนึ่ง อะไรนะคะ ฉลามหัวค้อนไม่ได้อยู่ในตู้
ฉลามหัวค้อนนะคะเขาจะมองไม่เห็นตรงกลางนะลูกนะเขาเห็นแค่ข้างซ้ายข้างขวาสามร้อยหกสิบองศานะคะแต่ว่าไม่สามารถเห็นด้านหน้าได้นะคะ
น่ารักดีอ่ะ
ปลากล้วยหาง
โอ้ตัวใหญ่มาแล้ว
โอ้ตัวเบ้งเลยอ่ะ
ตัวใหญ่ เขาฉลาม
ครับ เจ๋งไปเลยนะ
อ่ะเด็กๆคะใครดูเสร็จแล้วนะคะเดินออกมาหาพี่เก๋ด้านนอกนะ
โอ้
เดี๋ยวเราใช้ เดี๋ยวเราจะใช้สะพานเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะคะเด็กๆคนไหนดูเสร็จแล้วเดินออกมาหาพี่เก๋
เปลี่ยนสีรางวัลด้วย
อ้าวไปแล้วสามตัวยังมีอีกไหมคะฉลามอะไรอีกนะ ใครรู้แล้วจับติ่งหูไหม หนึ่งสอง สองเองสองเองยกแล้วเอาใหม่เอามือลงก่อนเอามือลงก่อน หนึ่งสองสาม อ่ะน้องตัวเล็กน้องตัวเล็กทางโน้นน้องโบนัส ฉลามโซดาตอบไปแล้ว มีฉลามอะไรอีกคะ มีฉลามธรรมดา มีฉลามอะไรลูกเสือดาวไปแล้วเสือทรายไปแล้วหัวค้อนไปแล้วมีอะไรอีกไหมลูก อ่ะมีใครตอบได้มั้งฝั่งนู้นไหนช่วยเพื่อนหน่อย
ครับผม
ฉลามครีบดำมีไหมคะ มีอ่ะถูกต้องรับไปเลย มีอีกไหมฉลาม มี อ่ะมีอ่ะใครมีอะไรจับหูไว้จับติ่งหู
เฮ้ยไม่ต้องอายหรอกนะโมโม่ใส่ไว้
อ่ะน้องคนเล็กทางนู้น
ใส่ไว้ใส่ไว้
ฉลามกบมีไหม ฉลามกบอยู่ในตู้ไหนจำได้ป่ะ เออฉลามกบอยู่ในตู้ปลาสับปะรดใช่ไหม ฉลาม
เฮ้ยดีใจใหญ่เลย
อะไรอ่ะ
หมวกงานใส่ดิลูกใส่เนี่ยใส่กัน
ตัวที่อยู่ในป่าอยู่ตรงข้ามกับตู้ปู จำได้ป่ะ ปักยาวๆ อ่ะใครรู้บ้างฝั่งนี้ เหลือกี่อัน เหลืออยู่สี่อัน มีอยู่มีอยู่แค่สิบอันเองค่ะเหลืออยู่สี่อันแล้วตอนนี้
ใส่ไม่ลงอ่ะหัว
ถามอะไรดี
หัวใหญ่ไงคุณหลังปรับให้
อยากได้มาก หนูใครเป็นเด็กดีบ้าง หนูมีอยู่สองอันลำบากใจเลยให้คุณครูเลยค่ะ เวลาใครตั้งใจเรียนเวลาใครส่งการบ้านตรงเวลาให้คุณครูมอบให้สองคนนะกลับไปตั้งใจเรียนแล้วก็ส่งงานตรงเวลาตั้งใจฟังคุณครูให้คุณครูเก็บเอาไว้